คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆต้อมมีแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนมีนาปี หกสี่ มาฝากนะคะ เป็นสูตรเลขล็อกตามกำลังวันนะคะเพื่อนๆ งวดนี้หวยออกวันอังคารที่ สิบหก นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่หนึ่ง ที่ผ่านมากันเลยนะคะเพื่อนๆ เลขล็อกตามกำลังวันนะคะ แยกออกเป็นบนและล่างนะคะเพื่อนๆ เราเข้าแค่ตัว บนนะคะเพื่อนๆเป็นตัวกลับเนาะ เราเข้าตัวบนเป็นตัวกลับนะคะ ผลออก สามแปด นะคะ สอง เลขท้ายสองตัวนะคะ เจ็ดสาม นะคะเพื่อนๆ เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ สองตัวบนเนาะ เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ แล้วก็มาดูสี่เลขอมตะนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ต้องมีเลขสี่ตัวนี้ติดเนาะ เวลาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ต้องมีสี่ตัวนี้ติดนะคะ สามแปด นะคะเพื่อนๆมาเลขสามและเลขแปดนะคะ เจ็ดสาม ก็มาเลขสามนะคะ มาเลขสามและเลขแปดเนาะ อย่าลืมนะคะ มีสี่ มีแปด มีศูนย์ มีสามนะคะ เราไปตามกันต่อเลยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก เดือนมีนาคมปี หกสี่ ค่ะ สูตรเลขล็อกตามกำลังวันนะคะเพื่อนๆ หวยออกวันอังคารค่ะ หวยออกวันอังคารนะคะเพื่อนๆ ต้อมจะแยกบนและล่างให้เลยนะคะ บนและล่างนะคะ บนก็จะมี ศูนย์แปด นะคะ สามห้า ห้าสอง หกเจ็ด เจ็ดสาม เก้าสอง ส่วนเลขล่างนะคะ มี หนึ่งแปด สองแปด สามแปด ห้าสี่ หกหก แปดสี่ เพื่อนๆคะสูตรนี้ใช้ได้ตลอดนะคะใช้ได้ตลอดชีพเลยนะคะเพื่อนๆมีตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยนะคะแล้วมาดูสีเลขอมตะกันต่อเลยนะคะเป็นเลขเดิมเลยค่ะเพื่อนๆต้องจะเขียนไว้ให้ทุกๆคลิปนะคะของสูตรเลขล็อกตามกำลังวันนะคะ กันลืมเนาะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่เคยดูคลิปนะคะมาดูคลิปนี้ก็จะ ต้องซื้อติดไว้เนาะต้องแนะนำนะคะสีเลขอมตะก็จะมีเลขสี่ เลขแปด เลขศูนย์แล้วก็เลขสาม งวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะสามแปดแล้วก็เจ็ดสามนะคะเพื่อนๆสามแปดแล้วก็เจ็ดสามเนาะส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ สายวิ่งรูด วิ่งเลข วิ่งเลขเก้านะคะเพื่อนๆรูดเลขหนึ่งนะคะ เพื่อนๆคะที่สำคัญนะคะซื้อหวยอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมกลับ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะและต้อมสนับสนุนให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะอย่าลืมแคปหน้าจอเก็บไว้ด้วยนะคะหรือว่าเพื่อนๆจะแชร์ไปยัง เฟซบุ๊ก ของเพื่อนๆก็ได้นะคะเผื่อกลับมาดูย้อนหลังเนาะกว่า เลขจะออกนะคะอีกหลายวันนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย